สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะวันนี้มันจะตามส้มตำกินนะคะ ตามก็น้ำปลาร้าบองแตนนะคะนี่ ตำพริกแห้งนะคะผสมใส่พริกแห้งด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาแล้วนะคะ นี่ตำเสร็จแล้วนะคะวันนี้นุ่นจะกินส้มตำนะคะ อืม อร่อยมากเลย โรยชาสตอนิดๆหน่อยๆนะคะ อร่อยมากตำเองนะคะอร่อย ตำกับน้ำปลาร้าบองแตนนะคะแบบตำนะคะ แบบยำก็มีนะคะ นี่มีสตอด้วยนะคะสตอแฟนคลับพี่ตั๊กแตน ให้พี่ตั๊กแตนนะคะ ฝากมาให้พี่ตั๊กแตนนะคะ นุ่นก็กินด้วยนะคะขอบคุณนะคะ พริก กินข้าวเที่ยงนะคะ ใส่มะเขือเทศเยอะนะคะ เวลาตำส้มตำรู้สึกมันขัดมะเขือเทศไม่ได้ แต่ตำแล้วไม่กินนะคะ ไม่กินเนื้อมันน้ำซึมออกมาแต่รู้สึกอร่อย แต่ถ้าขัดขัดมะเขือเทศตำไม่ได้ แปลกไหม อร่อยมากเลย รากไม่ต้องทิ้ง เพราะว่าเราตำกับข้าวเวลาต้มยำแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้ต่อได้รากอะไม่ต้องทิ้งหรอกรากผักชี อร่อยมากเลยนะคะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวกินต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว คลิปยาวเกินไปก็ไม่น่าดูใช่ไหมคะ อร่อยมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ